สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำให้มัน มืดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็กดไปที่3ขีดนะคะ หรือว่าเมนูนะคะ จากนั้นกดมาที่อันนี้นะ โอเคนะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ซึ่งตอนแรกทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะทุกคนเลื่อนขึ้นมา จะเจอ2อันนี้นะคะ ให้ทุกคน ถ้าอยากให้มันมืดมากๆก็คือกดอันนี้ ซึ่งถ้ากดมาแล้ว เอ๊ะ ทุกคนคงจะงงว่าทำไมเป็นสีขาวใช่ไหม ให้กดที่อันนี้นะคะ นี่มันก็จะมืดแบบนี้เลย หรือว่าถ้าเราอยากให้มืดแบบ ไม่ค่อยมืดมากเท่าไหร่นะ ก็คืออันข้างล่างนี้เลยนะ นี่กดเหมือนกันเลย นี่เดี๋ยวมันเปลี่ยนสีได้ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอหาสีดำนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นมืดๆอย่างนี้เลย สำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำหนังสั้นอะไรแบบนี้ หรือละครอะไรแบบนี้เนาะ ก็ทำได้เลยนะทุกคน อุ๊ย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ